สวัสดีครับ Boonsom family ครับ ลอยกระทงครับพี่น้อง วันเพ็ญเดือนสิบสอง มาแต่กินงานมันเกิดครับเมาเนี่ยเสียงอาจจะรั่วๆเนี่ย เออโอ้ยเบาๆเนี่ย ลอยกระทงครับ วัดบางพังในซอยวัดกู้ กำลังเดินทางครับ เมาเลยไว้จับไป ลอยกระทงครับ เดินทางไปเรื่อยๆครับ เออ บรรยากาศ ทางเข้าวัดครับพี่น้อง
โอ้ยถ้าเขามาตะเวนคนก็สิหลายวะ
ใช่ ตอนนี้เรามาคนไม่ค่อยมีแล้ว เบาๆลูกพี่เบาๆ โอ้ยรถรถสวนออกมาครับพี่น้อง
เราจะมาเที่ยวงานวัดแล้ว
ทำไมกล้องมันมัว งานมีงานครับพี่น้อง จอดไหนเนี่ย
จอดทางในดีวะ
ครับผม
นู่นข้างในเลย
คนเยอะแยะเลยครับพี่น้อง คนไหลครับ วัดบางพังปากเกร็ดครับพี่น้อง มีของกินด้วยครับของกินเยอะแยะเลย หน้างานคือ จอดไหนอ่ะ
ไม่รู้
เธอจะไปไหนจอดนี่นี่มอเตอร์ไซค์เขาเต็มเลย
ไหน
นู่นพี่มอเตอร์ไซค์จอดนู่น
ข้างในเหรอ ลงดิ
เอียงไงเนี่ย
เอาลง
นู่น เนี่ยลอยเนี่ยท่าน้ำ เฮ้ยมีหนังด้วยอ่ะ ธงครับ เหรอ มีหนัง หนังกลางแปลงครับพี่น้อง หนังเรื่องหยังรอนี่ ฉายหนังย่ำไรนี่ ไป เบื้องหลังเบื้องหลังพี่น้อง มาเบื้องหลังกลางแปลงครับ ดูหนังก่อนพี่น้อง หนังกลางแปลง หลังวัดบางพัง เรื่องหยังไม่รู้
คุณอิทธิชัยผู้จัดการคนใหม่
มีใครจะเข้าเมืองไหมครับพอดีจะขอติดรถไปทำงาน
รถเสียพอดีเลยค่ะ
หนังเรื่องอะไร
นี่คุณกำลังขโมยสินค้าบริษัทนะ
เนี่ยมันขยะ ก็ในเมื่อคุณทิ้งแล้วอ่ะฉันก็ขยะกลับบ้านได้ดิ
ดูหนังกลางแปลง
ผมคิดว่าเราต้องยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยด้วยการเพิ่มกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆเพื่อป้องกันการขโมยสินค้า
ในส่วนของเนื้อหมดอายุ ต่อไปนี้ให้เทสารเคมีจำพวกสารฟอกขาว น้ำยาทำความสะอาดลงไปแช่ด้วย เพื่อกำจัดทิ้ง
การที่เอาของคนที่เขาไม่ต้องการแล้วเนี่ย ไม่ได้เรียกว่าขโมยหรอกนะ
ก็มันเป็นกฎของบริษัท
กฎมันก็มีเพื่อรักษาผลประโยชน์ให้คนรวยทั้งนั้นน่ะ
ก็ถ้าคุณไม่พอใจเนี่ยนะ ก็ลาออกไปดิ
ดูหนังดูหนังกลางแปลง
เอาเนื้อที่แช่น้ำยาล้างส้วมไปขายเดี๋ยวก็มีคนซื้อไปกิน
ทำไมเขาไม่ฉายอ่ะ
ทำไม
ไม่ฉายหนัง หนังเรื่องอะไร เหมือนเหมือนโฆษณาเลยอ่ะ
หนัง หนังกลาง
ลอยกระทงไป
ไปเดียว
ไปไปลอยไปลอยกระทง หนังยังเบิ่ง หนังกลางแปลงครับพี่น้อง เหรอ
ตังค์มาตังค์อยู่ในรถ
ไม่ได้เอามาเหมือนกันไม่มีตังค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปเอาตังค์
นี่ มีผ้าบางออก หนังกลางแปลงครับด้านหลังเนี่ย ลอยกระทงครับปีละครั้ง คุณต้นจะทำโอทำบุญครับ เอาตลับเม็ดไปไอ้อะไรวะแรปเปิลเหรอ
จะรับเม็ดบ้าน
ตลับเม็ด โอ้ยเว้าเว้ากับพิษพิษถือๆครับเมาเรา กินงานวันเกิด กินงานวันเกิดพี่ที่หอพัก ไป ลอยกระทงครับได้กระทงไป เรายังไม่มีกระทงเลยเนี่ยกระทง อ๋อนี่แหละ โหคือแพงแท้
แย่ง อุ้ย
อะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อะไรเนี่ย สามสิบบาท อุ้ยกระทงแพงครับพี่น้อง เจ็ดสิบ
เอา
แพงอ่ะ
เอาอันนี้ก็ได้เนาะ
อันนี้ห้าสิบเหรอทำไมแพงยังปีนี้ ปีนี้กระทงแพงครับ
ให้ปลา
เอาให้อาให้อาหารป่า
ทำบุญที่วัด
ทำบุญ
แม่แม่คะ หนูเอาอันนี้ค่ะ อันเดียวค่ะ
ยกกันเลย อ๋อ อ๋อ อันนี้ใช่ไหม เว้ยกระกระทงแพงครับ เจ็ดสิบห้าสิบสามสิบ
สามสิบไม่ใช่สามสิบมันเป็นเทียน
เทียนเหรอ
เทียนลอยบูชา
ฟ้าทำไมมันมันแพงจังอ่ะ ลอยลอยกระทงครับ มีไฟ ก็ถอดมาจุดดีๆเนี่ย ธูปอ่ะ ไปเด้ ลอยกระทงน้ำน้ำลง น้ำหน่อยครับพี่น้อง คนคนก็เหลือน้อย คนน้อย ผม ผมว่าโยนประมาณห้านาทีไม่ถึงห้านาที ปลากินหมดแน่เลย แม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ คนคนบ่หลาย มีอยู่จัดงานหลายหม่องครับ ซอยวัดกู้ก็มี กระทง อ่ะ
อุ้ยตัวมันดับอ่ะ
ดับไม่เป็นไร ลอตเตอรี่ที่บ่ถือขอให้ผ่านไป งวดใหม่ขอให้เข้ามา ขอให้ถูกด้วยสาธุ ปลาปลาไม่กินเหรอ ปกติปลาจะกินนะ สลิวเลยครับสลุยเลย ปลาสวายหลายพี่น้อง แม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศตอนกลางคืนครับ สวยงาม และกลับ เอาปลาปลาอิ่มแล้ววะ
เอาบ่มีกู เราบ่มีกู อย่างก็มาบอก
ปลาปลาอิ่มแล้วบ่กินกระทงแล้ว
ว่าน้องก็เห็นเลย
ปกติปลามันสิกินเนี่ย
เอาที่ใส่ปะ
ปลาปลาขึ้นหน่อยเด้อ
เอามันเทียนคือบ่ดับ
ปลาปกติปลามันสิสวบเลย
ยอดยอดเยี่ยมมากเลย
เทียนดับเลยของข่อย ไปไปกลับปวดเหี่ยว บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยา
ปีนี้มันขายกระทงแพง
ตอนกลางคืน กระทงแพงครับ ห้าสิบเจ็ดสิบ พอแล้วครับปีนี้ คืน
นี่ นึกว่าเก็บปลาไปแล้ว
ไม่ดูแล้ว
เนี่ยยังไม่ลอยไง
ปลาสวายปลาสวายหน่อยครับ บรรยากาศลอยกระทงคนบ่หลายครับวัดวัดกู้บ่หลาย บ่ไป เมาเหล้า สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปมาลอยกระทงครับวันลอยกระทง ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจนะครับสวัสดีครับ